iPhone รุ่นใหม่ก็ได้เปิดตัวแล้วพร้อมกับตัว iOS 26 Apple ก็ได้เปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปได้อัปเกรดมาใช้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครลองมาใช้ตัว iOS 26 แล้วนะครับกลับปรากฏว่ายังไม่ชอบในเวอร์ชันนี้นะครับ หรือว่าอาจจะยังเจอบั๊กเจอข้อผิดพลาดอะไรที่มันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการดาวน์เกรดตัว iOS 26 นะครับให้กลับไปเป็นตัว iOS 18 มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับตัว iPhone ของผมนะครับผมก็ได้ดาวน์โหลดเป็นตัว iOS 26 และเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการดาวน์เกรดนะครับตัวโทรศัพท์ของผมเนี่ยให้กลับไปเป็นตัว iOS 18 นะครับในคลิปนี้ผมก็ใช้ตัว iPhone 12 Pro นะครับทำให้เพื่อนๆได้ดูเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะทำยังไงนะครับจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับโดยตัวโปรแกรมนะครับก็จะเป็นตัวโปรแกรม Tenorshare ReiBoot นะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับโปรแกรมนี้นะครับเขาก็มีหน้าที่ในการดาวน์เกรดนะครับตัว iOS จาก iOS ล่าสุดนะครับกลับไป iOS ก่อนหน้านะครับหรือว่าจะทำการอัปเกรดจากโปรแกรมนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวโปรแกรม Tenorshare ReiBoot ตัวนี้ครับก็รองรับ iPhone แทบทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่าๆก็สามารถรองรับเนาะที่สามารถอัปเกรดตัว iOS 26 ได้ครับก็สามารถดาวน์เกรดไปได้เนาะยกเว้นจะเป็นตัว iPhone รุ่นใหม่อย่างตัว iPhone 17 นะครับเพราะ iPhone รุ่นนี้มันไม่เคยใช้ตัว iOS 18 นะครับมันจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPhone 16 16 Pro iPhone 15 14 13 นะครับสามารถใช้กับโปรแกรมนี้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมนี้กันเลยดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้ไม่ใช่โปรแกรมฟรีนะครับสำหรับราคานะครับก็ขึ้นให้ดูตามรูปนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยากลองใช้ราคาไหนก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้ของผมเนี่ยผมก็จะมีโค้ดส่วนลดให้นะครับตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใช้งานโค้ดส่วนลดนะครับก็ลดไปถึง 20% เลยนะครับจากราคาที่ขึ้นโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนท้ายคลิปกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดโปรแกรมให้ตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ของผมแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับก็เป็นหน้าเหมือนผมเลยพอเด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้เราทำการกดตรงคำว่าดาวน์โหลดฟรีครับตรงนี้นะครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเนาะเราก็มาดูตรงมุมขวาบนตรงนี้ก็ได้ครับมันก็จะขึ้นให้ตรงดาวน์โหลดนะครับหรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นนะครับก็ให้เรากดตรงคลิกที่นี่ครับตรงนี้ครับมันก็จะเป็นการดาวน์โหลดให้นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวไฟล์ติดตั้งตัวโปรแกรม Tenorshare ReiBoot ตัวนี้มาครับนี่ครับตัวนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับหน้าโปรแกรมติดตั้งก็จะเป็นหน้านี้เนาะเขาก็จะเลือกเป็นภาษาไทยให้เราแล้วนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากใช้ภาษาอื่นนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ครับแต่ผมจะใช้เป็นภาษาไทยนะครับพอเราเลือกภาษาได้แล้วเราก็กดตกลงได้เลยครับตัวนี้ก็ติ๊กตรงฉันยอมรับข้อสัญญานะครับแล้วก็กดทำต่อครับกดทำต่อไปเลยครับโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับตรงนี้ก็รอไปก่อน พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรม Tenorshare ReiBoot ตัวนี้มาครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถทำได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้คืนตัว iPhone ของเราครับ หรือว่าจะเป็นการอัปเกรดดาวเกรดตัว iOS นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครใช้ตัว iPhone 16 นะครับลงมานะครับ 16 15 14 13 เนาะที่มันเคยใช้ตัว iOS 18 นะครับ แล้วเราอัปเกรดไปเป็นตัว iOS 26 ครับ เราก็จะสามารถย้อนกลับมาเป็นตัว iOS 18 ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ iPhone รุ่นใหม่อย่างตัว iPhone 17 ขึ้นไปนะครับ จะไม่สามารถดาวเกรดกลับมาเป็นตัว iOS 18 ได้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะเป็นการสำรองข้อมูลครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นการรีเซ็ตนะครับ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าก่อนใช้โปรแกรมนะครับ อันนี้ผมขอเตือนก่อนเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ พอเราทำการดาวเกรดแล้วนะครับ ข้อมูลมันจะหายหมดเลยนะครับ เราต้องทำการ backup ไว้นะครับ หรือว่าเอาข้อมูลไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ จะเก็บไว้ในคลาวด์หรือว่าเอาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ทำการ backup ข้อมูลไว้ก่อนเนาะ โดยเฉพาะพวกรูปภาพนะครับ พวกวิดีโอนะครับ พวกอะไรต่างๆนะครับ ที่มันสำคัญสำคัญนะครับ มันจะหายหมดเลย เพราะว่ามันเป็นการย้อนกลับไปใช้ตัว iOS เวอร์ชันเก่า แล้วก็ทำการล้างเครื่องให้เรานะครับ ต้องทำการ backup ข้อมูลไว้ก่อน อันนี้สำคัญเลยนะครับ พอเราทำการสำรองข้อมูลโทรศัพท์ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการดาวเกรดตัวโทรศัพท์ของเรากันเลยดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดในโปรแกรมนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อตัวสายนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ พอเราเสียบเข้าแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ในโปรแกรมแบบนี้เลยนะครับว่าเป็นตัว iPhone ของเราครับ อย่างผมก็เป็นตัว iPhone 12 Pro นะครับ นี่ครับก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับ พอขึ้นมาได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดตรงคำว่าอัปเกรดดาวเกรดครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำการอัปเกรดหรือว่าดาวเกรดครับ ก็อัปเกรดจากตัว iOS 18 นะครับ หรือว่า iOS เก่ากว่านั้นก็ได้นะครับ จะเป็น iOS 17 ก็ได้ครับ ให้มันกลายเป็นตัว iOS 26 นะครับ ย้ำนะครับ จะไม่สามารถดาวเกรดไปกว่า iOS 18 ได้เนาะ จะไม่สามารถที่จะดาวเกรดไป iOS 17 16 ได้นะครับ จะได้แค่ตัว iOS 18 นะครับ นี่ครับ ก็กดตรงดาวเกรด แล้วก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ นี่ครับเขาก็จะมีเวอร์ชันให้เราเลือกนะครับ ว่าเราอยากจะดาวเกรดไปตัวเวอร์ชันไหนนะครับ ก็จะมีตัว iOS 18.6.2 ครับ จะได้แค่ตัวเวอร์ชันนี้เนาะ ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว iOS 26.0 Beta ครับ นี่ครับ ก็สามารถดาวเกรดกลับไปได้นะครับ แต่ว่าผมไม่น่าจะไปตัวเวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็จะดาวเกรดกลับไปตัว iOS 18.6.2 ครับ นี่ตัวนี้ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยเนาะ ตัว iOS ตัวนี้นะครับเขามีขนาดอยู่ที่ 8.55 กิกะไบต์นะครับ นี่ครับ ขนาดก็มีบอกนะครับ พอเราเลือกได้ละ เราก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ มาถึงตรงนี้ก็ให้เรารอนะครับ ตรงนี้ก็จะเร็วจะช้าก็อยู่ที่ความเร็วเน็ตของเราเลยครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะรอประมาณ 28 นาทีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะรอเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ
2,000 years later.
ก็ทำการดาวน์โหลดตัว iOS 18.6.2 เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดตรงกำลังเริ่มต้นการดาวน์เกรดได้เลยครับ นี่ครับเขาก็จะถามเนาะว่าเราจะกดหรือเปล่าครับ เพราะว่าถ้าเรากดเนี่ยเขาจะทำการล้างข้อมูลทั้งหมดของเราไปเลยนะครับ แต่ว่าเราทำการ backup ข้อมูลไว้เรียบร้อยครับ เราพร้อมที่จะทำการก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ตรงนี้ก็รอนะครับ โทรศัพท์ของเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ เราก็ปล่อยไว้เลยนะครับ สายก็เสียบไว้ตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะรอหน่อยสักพักเนาะนะครับ ตรงนี้ก็รอเลยครับ มาถึงตรงนี้โทรศัพท์ของเราก็ดับไปนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องตกใจอะไรเนาะ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ โทรศัพท์ก็กำลังดาวน์เกรดนะครับ ในตัวโปรแกรมก็ขึ้นว่าดาวน์เกรดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าในตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ยังขึ้นรูป Apple อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ยังรออีกนิดนึงนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอในโทรศัพท์ขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อยครับ ถึงตรงนี้ก็สามารถถอดสายถอดอะไรได้แล้วนะครับ ก็ปิดโปรแกรมได้นะครับ ถึงตรงนี้ แต่โทรศัพท์ของเราห้ามปิดนะครับ ห้ามกดปิดเครื่องนะครับ ก็นี่ครับกลับมาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับตัว iPhone ของเราครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็น iOS 18 หรือเปล่าครับ ดูจากหน้าตาแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น iOS 18 เนาะเพราะว่า iOS 26 นะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบคล้ายๆกระจกนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ไม่เป็นกระจกแล้วนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าปกติเลยนะครับ iCloud ผมก็ออกก่อนที่จะล้างเครื่องแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ออกจาก iCloud นะครับ มาตรงหน้านี้นะครับ เราจะต้องเข้า iCloud ใหม่เนาะ โดยที่ต้องใช้เป็นตัว iCloud เดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมออก iCloud แล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอาเล็กนะครับไปเลย อันนี้ก็เข้าใช้ตัว iPhone ปกติเลยครับ ก็กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ การตั้ง ต่างๆเนาะ เดี๋ยวผมจะตั้งภายหลังนะครับ นี่ผมก็ยังไม่ตั้งนะครับ ไม่ถ่ายโอนอะไรเลยนะครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้เนาะถ้าของใครนะครับไม่ได้ออก iCloud นะครับจากตอนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะต้องเอา iCloud เดิมมากรอกใส่นะครับต้องเป็น Apple ID ของเรานะครับ มากรอกใส่นะครับ ต้องมีตัวเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนาะถ้าใครไม่มีหรือว่าจำไม่ได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับสำคัญนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้วเนาะสำหรับคนใช้ iPhone นะครับ ว่าถ้าเราล้างเครื่องอะไรไปแล้วนะครับ นี่ผมก็จะกดตรงลืมรหัสผ่านหรือว่ายังไม่มีบัญชีใช่ไหมนะครับ นี่ครับผมก็จะกดไปตั้งค่าภายหลังเนาะในการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ผมจะสามารถกดได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มี iCloud นะผมลงชื่อออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้กดไปเลยครับ Siri เดี๋ยวไปตั้งทีหลังนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็กลับมาเป็นตัว iOS 18 นะครับ มาดูกันนะครับในตั้งค่าทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับนี่ครับก็เป็นตัว iOS 18.6.2 นะครับ ตามที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ ข้อมูลทุกอย่างก็หายหมดนะครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วกำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ ในคลิปนี้เนาะผมก็บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าผมมีโค้ดส่วนลดมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันนะครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกราคาที่เพื่อนๆอยากได้เลยนะครับ นี่ครับก็มีทั้งตัว 1 ปี license ครับ 1 เดือน license นะครับ หรือว่าตลอดชีวิต license นะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรง 990 บาทนะครับ เป็นตัว 1 เดือน license นะครับ นี่กดเข้ามาเลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เรากรอกตัวที่อยู่อีเมลครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เมลเราก็กรอกเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะมีข้อมูลการชำระครับ จะชำระผ่านตัวบัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรต่างๆครับ ก็สามารถชำระได้นะครับ หรือว่าจะชำระผ่านตัว Google Pay นะครับ ก็สามารถชำระได้เหมือนกันครับ ก็กรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ในหน้าตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่เราสั่งซื้อนะครับ เมื่อกี้เรากดตัว Tenorshare ReiBoot มานะครับ ในราคา 990 บาทนะครับ อันนี้มันก็จะมีแถมตัว iCare Phone มาให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากได้แล้วก็กดปิดไปเลยครับ อันนี้ก็ทดลองใช้ฟรี 7 วันเนาะ ก็กดปิดไปได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการประกันภัยนะครับ เป็นบริการประกันของเขาครับ ก็เพิ่มมา 100 ครับ ถ้าใครไม่อยากได้ก็กดปิดตรงนี้ไปครับ มันก็จะไม่มีนะครับ มันก็จะมีแค่ตัว Tenorshare ReiBoot ตัวนี้ให้เรานะครับ มาเดี๋ยวผมจะกดปิดให้เราดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกากบาทออกเลยนะครับ ผมไม่เอาประกันนะครับ ผมไม่เอาตัวฟรีตัวนี้ครับ ครับ นี่ มันจะมีบวกภาษีขึ้นมาอีก 69 บาทนะครับ มันก็เลยเป็น 1,059 บาทจุด30 สตางค์นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะมากดใช้คูปองนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ตรงชั้นมีคูปองครับ กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวคูปองเข้าไปนะครับ ตัวคูปองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดให้ตรงช่อง description นะครับ แล้วก็ช่องคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าใครดูในคลิปนี้อยู่นะครับ ก็พิมพ์ตามผมได้เลยเนาะ นั่นก็คือจะเป็นตัว TS-YTVDO-20 นะครับ นี่ครับ ก็จะลดให้เราถึง 20% เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวคูปองตัวนี้นะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตรงคำว่าสมัครครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ลดมาแล้วนะครับ ก็ลดไปกว่า 198 บาทครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 847.44 บาทนะครับ นี่ครับ ก็มันจะมีภาษีเนี่ยก็ถูกลดไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ 69 บาทกว่าๆเนาะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ทำการกดชำระเงินนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงสีส้มๆตรงนี้ แล้วก็รอตัวคีย์นะครับ แต่เขาจะส่งมาให้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการสั่งซื้อตัวโปรแกรม Tenorshare ReiBoot นะครับ พร้อมกับใส่ตัวโค้ดส่วนลดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดาวน์เกรดตัว iPhone ของเราครับก็จะดาวน์เกรดจากตัว iOS 26 ครับให้กลับไปเป็นตัว iOS 18 เนาะสำหรับคนที่ลองใช้ iOS 26 แล้วกลับไม่ชอบนะครับหรือว่าอาจจะยังมีบั๊กอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็มีวิธีการดาวน์เกรดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เป็นประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube ครับแล้วก็ใน Facebook รวมไปถึงใน TikTok ก็มีนะครับก็กดติดตามผมทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ผมก็จะมาลงให้เพื่อนรับชมเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ